อเซียนหนึ่งเซียนหนึ่งอันนี้เซียนหนึ่งอันนี้บ่ให้มาก็แล่นนำนี่พี่น้องนี่ให้งุยๆไปเด้อยากมาหลาย
ให้มองใดให้มองใดให้มองใดฮะ
<laughs> บ่รับบทบาทเลยเนาะโอ้ยเออ
ว่าแต่ผู้อื่น
นักแสดงนะก็เว้าหยังก็เว้าไปตามเนื้อหาท้องเรื่องนั่นแม่เนาะอันนี้บ่รับบทบาทที่น้องลูกหลานกันเด้ให้เป็นหยังว่าเป็นนิมิตขัด เขาจังซั่นเขาสิว่าหนึ่งลวงน้ำน้ำไหลล่วงหมดเด้หนึ่งน้ำไหลล่วง
ลูกอินน้ำเปียก
<laughs> คนไปม้วนกำลังเตรียมอุปกรณ์แล้วครับไปม้วนคนโกมื้อนี้สิมาในผลงานเพลงหนุ่มหวานแหแนวแนวแนวอันนั้นพระโจชิงจีครับจกถุงบูอยู่ทางเทิงพูนเสียเขียวๆมันเมียเพิ่นนี่เป็นเจ้าของตลาดครับพี่น้องไม่แอดตลาดแตกก็สิเห็นเพิ่นในคลิปเพิ่นเดดูอยู่ดอกไม่แอดตลาดแตกเดี๋ยวนี้กำลังไปเก็บบักน้ำมาแจกพี่น้องพุ่นนะเบิ่งพุ่นน่ะฮะวันนี้พญานาคสิเป็นพญานายหมกมัมใหญ่โอ้น่ะเอ้ยน่ะพญานายอันนั้นนายเมียย่านแล้วตะกี้ย่านเมียเมียย่านแล้ว
มือ
เอามาติดตามมาด้วยพญาน้อยพญาน้อยขี้ลืมพญาน้อยพญาน้อยนี่อุปกรณ์เพิ่นคือมีวิทยุพี่น้องไปใส่มาใส่ก็ต้องมีวิทยุเพราะว่ามื้อนี้เลขออกรุ่นเลขนี้มื้อนี้เพิ่นน่ะเสียงหัวเพิ่นเอามื้อนี้วันที่สิบหกนะมื้อนี้นะเออบ่รู้จักติจวดพี่ทางพี่เอกแล้วนึงพญามนก็โชว์แล้วสวัสดีครับคุณวิชัยไพศาลพ่อใหญ่วิชัยอยู่ทางไหนครับพี่น้องก็พ่อใหญ่เดก็อยู่ทางบลบือเด้อบลบือมหาสารคามพุ่นล่ะถือว่าทางมันถือว่า
ที่สามนี่เด้
โอ้ยพุ่นเนาะจากเลขยังมั่วนี่พ่อใหญ่นายได้ปากหลายตัวอยู่พุ่นขึ้นฟังแล้วขึ้นฟังแล้วโอ้
เพิ่นว่านี่แหซั่น
แหของแท้อันนี้ก็
ย่าพี่พี่ดี
ทางที่ไปหาพญามนไปจวดโอ้ยมันน่ะ
แต่ขาดฮอดจอมเตี้ย
อันนี้อยู่พญาเดอยู่บลเบือพี่น้องก็บลเบือยังก็พญามนคำขวัญบลเบือนะยังก็ยังน้อยก็จำไม่ได้วะเว้าดูดูหันลืมลืมมาลุ้นน้ำพญามนพญามนเนี่ยตึกเหียหมันจอมจอมสีขวกเลยว่าหันอันนี้อันนี้อันแหมันมาลงน้ำกันเลยสิสิให้มันขึ้นเลย หันมาทางนี้ก่อนพญมนกำลังรุ่น อันนี้ของนายเมียพยานนายเมียพยานนี่กำลังงม
ศูนย์ศูนย์อยู่
อยู่นอกแหที่ไหน
ศูนย์อยู่เด้ศูนย์อยู่เด้
เนาะแหว่าแต่จับได้เอาเบิด
เออ จวดนี่เฮ้ย
เจ้าคือบ่ลง
โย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 พนะ พญานายของพริกเผ็ดตอนตีสี่
ต้มขึ้น
ติดตามมาด้วย พญานายเมียเมียบยาน มันพญาเบียบบุเลี้ยงน้องมัน
เว้ยเบียบลูก
ผมหลายปีเนาะถืออยู่
เว้ยเบียบพาหลง
สิสิเว้าเลี้ยงพญาเบียบฟังเป็นหยังจังสิตั้งฉายาว่าบุเลี้ยงน้องว่าติ เฮ็ดหยังก็เก่งหมด ขัดไปเถียงเล้านี่เล้าชนะหมดเล้าเถียงเก่งคักคักอีหยังก็สร้าง
ก็แพ้อยู่ดีดิ
หรือว่าว่าสิเลี้ยงหยังคันอย่างอื่นบ่เป็นไหนดอกแต่ว่าคันเถียงนี่สู้เล้าบ่ได้จ้าคนอยู่เนี่ยนั่งหลายๆคนอยู่เนี่ย
สู้ได้ผู้เดียวเด้
เถียงดีคักเถียงเนี่ย
สู้ได้ผู้เดียวเด้
มันไงวะ
เออ
บ่อนไทยวะ ไทย
นี่นะ
พุ่น
ป้าสลิดว่ะ
งาจาน
อ่าพญานายก็ได้อีกได้ทุกรอบเลยพญานาย แต่รุ่นน้ำมันผู้บ่าวในกัน โอ้ผู้บ่าวในไหม
เรียกผมเนื้อไปไหนอยู่น้ำ
วันนี้พญาก็ขอถ่ายวิดีโอแบบยาวๆจักหน่อยหนึ่ง ไลฟ์สดเก็บเวลาไว้โอ้เวลาพญาเดตกไปหลายเหรอ
อืม
ขอขอบคุณกบกดไลค์สองคนแล้วครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮา
ได้ยินเอาไปย่าเบี้ยนบ้านมาได้
ง่วงก็ฮ้อนหลาย